ในทุกครั้งที่มีการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัย มักจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลกระทบในด้านลบเสมอ แต่ในทางกลับกันการออกนอกระบบไปเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ เป็นแนวคิดที่มีมามากกว่า 40 ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยของจอมพลถนอมกิติขจร แต่ก็ไม่สำเร็จกระทั่งวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง กองทุน IMF ได้วางเงื่อนไขให้มหาวิทยาลัยออกนอกระบบด้วยเหตุผลที่ว่า รัฐจะต้องตัดระบบราชการที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เพื่อประหยัดงบประมาณ นับแต่นั้นมหาวิทยาลัยในระบบของรัฐจำนวนมาก จึงทยอยออกนอกระบบเรื่อยมา อย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่ออกนอกระบบตั้งแต่ปี 2541 มาจนถึงวันนี้ได้กลายเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศและของโลก จึงกลายเป็นตัวอย่างว่าการหลุดออกจากระบบราชการได้กลายเป็นประโยชน์ที่ทำให้มหาวิทยาลัย พัฒนามาในแนวทางที่เหมาะสม มหาวิทยาลัยสามารถออกนโยบายทางการศึกษาได้เองอย่างเป็นอิสระ
การออกเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการแค่ให้เครื่องมือ นะฮะในการที่จะทำงานอย่างมีอิสระและมีความคล่องตัวนะทั้งนี้ก็คือเพื่อให้เกิดงานที่มีคุณภาพมากขึ้นต้องพูดอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อมันบอกว่ามันเป็นการให้เครื่องมือ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคนที่ได้โอกาสในการที่จะทำเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยนะฮะเครื่องมือบริหารทั้งหลายนะฮะ ใช้มันอย่างไรโอเคไหมฮะนะใช้มันอย่างไรมจธเนี่ยนะครับมจธเนี่ยตั้งแต่ออกนอกระบบมาเนี่ย เราคิดว่าเราได้ใช้โอกาสนั้นเนี่ยในการสร้างเครื่องมือเพื่อการบริหารนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับ
โดยเมื่อมหาวิทยาลัยเป็นผู้วางนโยบายก็สามารถปรับปรุงได้ในกรณีที่มองว่าไม่เหมาะสม และเมื่อใดที่เกิดข้อครหา มหาวิทยาลัยก็มีระบบการตรวจสอบจากองค์กรภายในและภายนอก ในส่วนของการขึ้นค่าเล่าเรียนก็จำเป็นจะต้องคำนึงถึงความจริง ทุกอย่างมีราคาที่จะต้องจ่าย และมหาวิทยาลัยจะมอบความรู้และการพัฒนาศักยภาพให้แก่นักศึกษากลับไป ขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยก็ยังจำเป็นต้องคำนึงถึงนักศึกษาที่มีความสามารถแต่ครอบครัวยากไร้ด้วยเช่นกัน โดยในระเบียบของมหาวิทยาลัยจะระบุไว้อย่างชัดเจนในการช่วยเหลือนักศึกษาเหล่านั้น ทั้งหมดนี้ถือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความสำเร็จในการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ซึ่งล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครม.ก็ได้ไฟเขียวให้มหาวิทยาลัยศิลปากร ออกนอกระบบได้อีกหนึ่งมหาวิทยาลัย
พักครู่